แป๊บนึงครับ
ครับผม
โอ้
ครับผมก็มาดูตะกร้อในรายการคู่ที่สองครับวันนี้ก็เป็นแผลข้ามระหว่างเจ้าหนึ่งมายาลาบหรือว่าหนึ่งขานอกแลกข้ามกับเจ้าดีมสะพานแผงเมื่อดีมกระสินครับตัว
ความหนักความแรงของตัวทำน่าจะอยู่ทางฝั่ง
ความหนัก ก็ต้องยกให้ ของสะพานแพงให้เจ้าดีมครับผม
แต่ความเจ้าเล่ห์ความหลากหลาย
ก็ต้องเป็นเจ้าหนึ่งขานอกและหนึ่งมายาลาบครับผมเซียนหนึ่ง
แต่สกอร์ตอนนี้เป็นทางฝั่งสะพานแพง
สะพานแพงไปแล้วครับสามต่อศูนย์
โอ้เสิร์ฟต่อนะฮะ
เจาะไปเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งเปิด เจ้าโดยกมาเออเจ้าหนึ่งยังแก้ไขได้ดีครับผม เรียนแฟนเพจให้ทราบนะครับว่าคู่นี้ก็มีดีคนละอย่างครับผมอาวุธ อ๋อคุณ พลแก้วสมบัติ เอฟ ซี สู้ๆครับโอเคครับผม
โอ้ดันเข้าไป
ดันเข้าไปเจ้าดีมโอ้โห ถือว่าอาวุธหนักก็จะอยู่ที่ฝั่งสะพานแพงความละเอียดในเกมแล้วก็
โอ้
ยืนระยะ ของเกมยาวๆ
อาดูเกมไม่ต้องอ่านบ่อยอ่ะ
เอาละครับเจ้าหนึ่ง เอาละครับโอ้โหลูกนี้
ลงเยอะเลยครับลง
ถือว่า
นี่แหละความฉลาดของเจ้าหนึ่งอืม
ลูกหลากหลายและก็ลูกฉลาดของเจ้าหนึ่งครับผม โอ้ยก ดีมโอ้โห
เกี่ยวคืนเหมือนกันนะ
เกี่ยวได้อาแล้วครับหายกันโอ้โหอาแล้วครับ
โอ
เขาเรียก้ว่าหมัดต่อหมัดดอกต่อดอกครับอ่าเป็นมวยก็เขาเรียกว่าโอ้โห อุดรชัดเจนครับผมโอ้ขอบคุณครับคุณ บี เค ครับ
เอาติดเกี่ยวครับลูกนี้โอ
ถ่ายทางเอฟ ซี อุดร้ครับ
พี่โอยกเอายังแก้ได้โอกาสของเจ้าหนึ่งเล่นจังหวะสองยังอยู่ไหม
ต้อง อายังแก้ได้ครับ โอ้โหเอาแล้วครับ
ล้นไปยังอยู่อยู่โดยกมาเจ้าหนึ่งปาดมาเรียบร้อยครับ
ล้นกันไป นี่ครับ
มีโอกาสจะหนีแต้มแล้วนะแต่จังหวะยกของพี่โอเมื่อกี้นั่นแหละครับพูดยังไม่ทันขาดคำนะ
ใช่ครับผม เออ ใช่ครับผมว่าความละเอียดในเกมแล้วก็เอ่อความเก๋าเกม
เออ เออ
เอาละครับมาดูว่าเจ้าโดจะเจาะที่ไหนครับเจาะมาที่เจ้าโอ
สะเจาะซ้ายไม่แตก
เดี๋ยวดีม
โอ้ โหหนักหน่วงและรุนแรงเอาระเบิดไปกินเลยครับลูกนี้ฮะกำลังเยอะกว่านะ
ใช่ครับผม
ต่างกับเจ้าหนึ่งนะฮะยังดูมา เรื่อยๆเฉยๆเรื่อยๆ
นี่แหละครับ
แอดมินก็ค่อนข้างจะไม่เก่งภาษา <laughs> ก็เอาละจังหวะนี้เจ้าเนมกาฬสินธุ์ เตะหนักเตะแรง ไม่ต้องอ่านชื่อก็ได้คุณพรชัยมั้ง
คุณ ครับ คุณพลชัยน่าจะเป็นพลชัยครับผม
หนึ่งเปิดมาเจ้าโด้ครับเจ้าหนึ่งนี่แหละฮะลูกทำ ไม่หนักไม่แรงแต่หลาก
หลากหลายแล้วก็
หลายเรื่องทิศทาง
ใช่แล้วก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเนี่ยอ่าเจ้าโด้เสิร์ฟฮะเจ้าดีมเปิดแตกครับ
เออ
แลกข้ามฟรีนะ
ต้องเรียนให้ทราบว่า เหลี่ยม
เออ
คือตะกร้อแรกข้ามฟรีครับผมไม่มีบล็อกเจ้าหนึ่งก็นึกว่าเป็นเหลี่ยมแปร
เออ เออ
ข้ามได้ลูกสองไม่สวนจังหวะแรก
เออ เออ
เอาละครับ
ระหว่างเจ้าหนึ่งกับเจ้าดีมนี่ข้ามได้ทุกจังหวะ
ใช่
อืมอ่าเจ้าหนึ่ง เข้าใจแล้วนะฮะเจ้าโดยกมาเจ้าหนึ่งโอ้โหกระแทกหลังเท้าเอ้ยหลังขอบครับลูกนี้
ใช่
ครับศูนย์ต่อสามครับหยอดคืนเหมือนกันดีมก็ไม่หลง โอ้ยกห่างครับลูกนี้เจ้าดีมเตะแก้ไปนี่แหละฮะโอกาสเจ้าหนึ่ง นี่แหละครับ ลูกเตะนี่ถ้ายกห่างมันน่าคิดตรงนี้แหละครับผมแค่เตะ
ใช่ครับผม เอเอตามขึ้นมาเป็นสกอร์หนึ่งต่อสาม
อ่า วันนี้คู่เอก ไม่มีเนาะเอายกให้เจ้าชิดแล้วกัน เอาแล้วเจ้าดีมยังแก้ไขได้ดีฮะ โอ้ถือว่าเสิร์ฟมาดีแล้วนะเจ้าโดจังหวะเมื่อกี้อืมใช่หยอดได้ดีแล้ว
ใช่ครับผมเมื่อกี้ถือว่าหยอดได้ดีครับ
แล้วก็สกอร์ค่อนข้างล็อกกันนานมากนะฮะ
ใช่ใช่
ดูว่าเลี้ยวแรงพละกำลังของเจ้าดีมจะมีปัญหาหรือไม่นะ เจ้าหนึ่งนี่แหละไม่หนักหรอกครับแต่มีเหลี่ยมมีเล่มีกลมีทิศมีทางต่อรองเข้ามานะครับ ขอความร่วมมือจริงๆนะครับผม เจ้าดรีม เข้าโฟกัส
จะต้องไปตามเกมก่อนครับผมเพราะช่วงใช่เกมมันล็อกกันนาน
เกมมันล็อกกันนานนะฮะ เสิร์ฟโยงไปฮะเจ้าหนึ่งเจ้าโดมา
ปัดก็ทุบ เพราะมันมีสองข้างนะ
ครับผมความหนักมันอยู่ที่เจ้าดิมโอ้ทัดหัวได้มายังอยู่พี่โอ๊ตหล้นล้นหลังเท้าไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ครับนี่แหละครับ
สกอร์ที่สองมาแล้วนะของทางฝั่งเคเอผู้สร้าง
ใช่ เริ่มส่งสัญญาณแล้วครับผม
สองต่อสามครับเจ้าโดเสิร์ฟฮะ หยอดหน้าขวามาครับดิมเปิดออกมาได้พี่โอดีมนั่นแหละครับ
นี่แหละครับ
เจ้าดีมเริ่มมีความผิดพลาดมาเยือนแล้วครั้งแรกนะ
เออ
เป็นสกอร์ตีเสมอของทางฝั่งคู่สร้างนะด้วยสกอร์สามต่อสาม
ต้นเกม
สามต่อสามครับโดเสิร์ฟต่อฮะหน้าซ้ายลูกนี้พี่โอเปิดได้ดูเกมยก ออกลูกนี้เตะหล่นออกหลังอีกแล้วนะโดนปลายเท้านะจังหวะที่
ใช่ครับผม
ความแม่นเริ่มไม่มีแล้วนะสำหรับฝั่งเจ้าดรีม
ก็ต้องดูการยืน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อสามร้อยกว่าท่านแล้วที่รับชม เอาแล้วครับหน้าซ้ายลูกนี้ ตะกร้อลงนะพี่โอนั้นนึกว่าตะกร้อจะออกไปเลือกที่จะปล่อยนะ
จะมีแตกหลุดของเจ้าออยที่ยิงไปตอนเตะกับป๋าหมานป่าพง
อืม เออ อ่าก่อนนั้นคนละเกมป่ะอ่ะดูจังหวะนี่เจ้าดรีมก็เตะดีครับ ไปแล้วครับเจ้าหนึ่งเปิดมาเจ้าโดเจ้าหนึ่งตีหัวอาแล้วตีหัว
เอาละครับ
สวดดังสวดเต็มๆเลยครับเจ้าหนึ่งไปเลือกเล่นหัวนะจังหวะเมื่อกี้ สกอร์สี่ต่อห้านะฮะโอ้สะพานแพงโยงหลังไปหาเจ้าหนึ่งเปิด โดยกมาเจ้าหนึ่ง ก็ห้าต่อสี่ครับโดตัดหยอดมาเหมือนเดิมเปิดออกมาครับดิมโอ้ ดิมนี่แล้ว เออ
ผู้สร้างเป็นลูกคลาสสิกแต่ทางฝั่งสะพานแพงเป็นลูกหนัก
อ่า หนักหนักหน่วงรุนแรงอ่ะสี่ต่อห้าโอ้ไปหนึ่งเปิดโด ยกมาหนึ่งปาดนี่นะโอ้โหยังไม่เกี่ยวนะครับลูกปาดของเจ้าหนึ่งนะฮะ เปลี่ยนทรงนะฮะ สกอร์ห้าต่อสี่ครับ เสิร์ฟโดยเจ้าโด เอาช่องมานะเกือบแย่งกันพี่โอ ดีมโดนเกี่ยวเจ้าหนึ่งฮะหนึ่งลากเองโอ้หนึ่งต้องแก้แก้ไปไหนนะโอ้เสียดายลูกเกี่ยวลูกนี้นะของเจ้าหนึ่ง
น่าเสียดายลูกเกี่ยวเลยครับ
ไม่ยะราบนะ
อย่างว่าครับเจ้าหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าเป็นมวยที่จะว่า
ที่จะลากเล่นเองได้ง่ายๆเออ
ลากเล่นเองได้ครับผม
เออ สำหรับบางท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับผมกติกาการแข่งขันคู่นี้นะเจ้าดีมดีมกาฬสินธุ์นะที่อยู่ทางฝั่งเฟรมกล้องนี้แลกข้ามฟรีไม่บล็อกกับเจ้าหนึ่งไมยราบ
ไม่ทราบครับผม
ที่กำลังเปิดตะกร้อนั่นแหละครับผมมาเจ้าโด ยกมาเจ้าหนึ่งนี่อ่ะถือว่าที่เด็ดของเขาอาวุธหลักของเขาคือลูกปาด
ใช่ครับผมก็คือลูกปาด ครับผม
อ่ะเจ้าโดหรือว่าเจ้าโดพุทธบูชานะเสิร์ฟไล่ซ้ายมาพี่โอไม่หลงนะยกไปใช้ได้ เจ้าดีมก็ไม่เหลือแล้วยกแบบนี้นะ ถือว่าหวานเจี๊ยบไหมป๋า สกอร์สี่ต่อห้าพี่โอเสิร์ฟจี้ไปเจ้าหนึ่งฮะเจ้าโดมาเจ้าหนึ่งนี่แหละฮะ ก็เกี่ยวยากเหมือนกันลูกทำลูกนี้อาจมองยากจริงๆจับทางยาก
ใช่ครับผม ใช่
ห้าต่อสี่ครับโดหน้าขวาลูกนี้ดีมไม่หลงดีมต้องลากเองแล้วครับเปิดไม่ออกนะนี่แล้ว เจ้าดีมก็ไป เปิดไม่ออกนะครับลูกนี้แตกนะฮะ โอ้โหเสียแต้มง่ายๆครับจังหวะนี้ของทางฝั่งเจ้าดรีมกาฬสินธุ์หรือดีม
อ๋อ อันตรายเหมือนกันครับผม
สะพานแพง สกอร์หกต่อสี่ครับโดพุทธบูชาเสิร์ฟ ไล่ซ้ายลูกนี้ยาวมา ไอ้เจ้าดรีมเสียแล้วครับ แต่ดีครับเจ้าดรีม ใช้เกมละกี่ลูก
โอ้โห
<laughs> เอาแล้วหนึ่งเปิดง่ายฮะลูกนี้มาเจ้าหนึ่ง พี่โอยังยืนนิ่งอยู่ยังไม่เดินเข้าอย่างที่บอกนะฮะ หกต่อสี่ครับหน้าขวาดีมเปิดไม่ค่อยดีฮะพี่โอวิกมาต้องแก้แก้ดีครับเจ้าดีมลูกนี้ครับโอ้โหต้องชมเลยฮะ
แก้ได้ดีครับแก้ได้ดี
สกอร์สี่ต่อหกครับเจ้าดีมขอเสิร์ฟตัดหยอดไม่ข้ามอีกแล้วลูกที่สองของเจ้าดีมเสิร์ฟนะนี่ไม่ข้ามทั้งสองลูกนะฮะ
ใช่ใช่ครับผม ใช่
โอ้เมื่อคืนนอนมันนะตะกร้อที่ หกแปด โอ้โหโดนล้นเข้ามานะยังอยู่นะ ยังได้เจ้าดีมอีกดอกนึงดีมโอ้โห โอ้โดนเกี่ยวเจ้าหนึ่งล้นข้ามมาแล้วไม่ไม่ใช่เกี่ยวแล้วครับโดนเท้าข้ามมาเจ้าหนึ่งเจ็บเลยนะครับโอ้โห
ถือว่า
สกอร์ยังอยู่ที่สี่ต่อหกนะฮะสกอร์คู่นี้เดินช้ามากที่ซ้ายเจ้าโดโดนิ่งครับเจ้าหนึ่งนี่นะฮะ ถ้ายกมาผมมองว่าเจ้าโดยกยกไม่เพี้ยนเลยนะ
ใช่ครับผมวันนี้ถือว่ามาตรฐาน
อืมอืม มาตรฐานของเจ้าโดเลยนะ กลับไปเป็นเกมเสิร์ฟของทางฝั่งผู้สร้างนะฮะสกอร์หกต่อสี่เสิร์ฟโดยเจ้าโดฮะ ดิมเปิดใช้ได้ครับลูกนี้โอ้ยยก โอ้โห
โอ้โหเจ๊เก๋เจ๊เก๋
เตะดอน เจ๊เก๋อยู่ฝั่งโอ้
บอกบอกแฟนเพจเลยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงกับ
สกอร์สี่ต่อหกครับพี่โอเสิร์ฟตัดยอดหน้าเนฟเจ้าโดมีเซ หลังเท้ารถมาเสียอาแล้วครับ
มาแล้วครับ
สะพานแพงขยับแต้มแล้วเนี่ยแล้วโอ้
โอ้โหหลังจากที่
โดนล็อกอยู่นานมากนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับผม เพิ่งปลดปลดล็อกได้ครับผม
นี่ปลดล็อกจากลูกเสิร์ฟ
ใช่ครับ
ถือว่าเสิร์ฟหยอดดีมาก สกอร์ห้าต่อหกครับพี่โอเสิร์ฟโยงหลังบ้างฮะเจ้าหนึ่ง เจ้าโด
ดูเกมเกี่ยวครับ โอ้โหน่าเสียดายครับ
อาโอ้ เจ้าดีมยืนถูกจุดแล้วนะเพียงแต่ พยายามจะเปิดแต่ตะกร้อไปโดนพุงตัวเองนะทั้งทั้งที่พุงไม่มีนะเจ้าดีมเนี่ยฮะสู้ไม่ได้นะอ่าครับผมคุณสมบัติโอ้ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ เอาเข้าช่องมาพี่โอ โอยก เจ้าดีมเสียแล้วครับเสียแล้วครับเสียแล้วครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะสกอร์ห้าต่อหก
มาครับ
แพ็คคู่ครับแพ็คคู่
แพ็คคู่ครับวันนี้แพ็คคู่
มาเจ้าโดมาเจ้าหนึ่งโดนเกี่ยวไหม
มาแล้วครับโดนแล้วครับ
เอาแล้วโดนแล้วฮะ พี่โอยกไปเจ้าเดม
น่าจะโอ้โห
ยังอยู่เหมือนกัน หยอด ไม่ข้ามโอ้ยเอาแล้วครับแต้มสะพานแดง
เอาละครับ ก็ตามขึ้นมาแล้วครับเป็นหกต่อหก
โอ้ โอ้กว่าจะได้แต้มนี้มาชกเกมเกี่ยวกันทั้งคู่นะป่านะ
ใช่ครับผม ก็ต้องยก
เออ
ยกยกเครดิตให้ทั้งสองสองสองทีมเลยครับผม
เออทั้งสองสองทีมเลย คนดูสี่ร้อยกว่านะเจ้าดีมมาขอชมนะเออดีม
มาแล้วครับ เขาบอกว่าเตะหนักมาก
เอฟ ซี เจ้าดีมนะ
เอฟ ซี จากกาฬสินธุ์บอกว่าเตะหนักมาก
มา มาเจ้าหนึ่งปาดดี เราร่วมมือกันนะท่านผู้ชมสี่ร้อยกว่าท่านสกอร์หกต่อหกโดตัดยอดมาครับดีมเปิดออกมาได้สวยครับพี่โอยกดีเจ้าดีมระเบิดไปกินนะดอกนี้ฮะ
โอ้โห นี่ครับ
นี่ครับ
ที่ฝั่งไหน
มีดีคนละอย่างใช่ฮะมาแล้วพี่โอโอ้โหน้ำหนักขาดเยอะเลยครับเกมเสิร์ฟเกมนี้ฮะ ก็หกต่อหกนะฮะ โดไล่ซ้ายมาพี่โอเกือบหลงเหมือนกันนะยังดีดีมเตะเอาโดนเข่าเจ้าโดยังอยู่เจ้า นี่นะไม่เสียนะแต่ก็ไม่เสียนะโดนเข่าเจ้าโด
โอ้ลูกนี้
โอ้ยเอาละครับ เอฟ ซี คู่สร้างนี่แหละครับคู่สร้างมาอีกโอ้เสีย
กองแจกกาฬสินธุ์อ่าสะพานแพงเริ่มมาครับ
สะพานแพงเริ่มมาเรื่อยๆละ ทีมสองถือว่าอยู่ทางฝั่งผู้สร้างนะฮะทีมหนึ่งถือว่าอยู่ทางฝั่งสะพานแพง ไปแล้วครับ พี่โอมาโอนผมรอหลบเกมเตะของเจ้าโอ คือเตะแห้งแท้
ต้องลบลูกเตะเจ้าดีมนะครับ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมผมต้องขอเสียงเสียงเสียงนิดหน่อยอืมเสียงกล้องดีกว่า
เสียงกล้องดีกว่าครับผม
อยู่ตรงไม่ได้ครับอยู่ตรงอืม
ใช่ใช่อันตรายถ้างั้น
อ่าแล้วฮะมาเจ้าโดหนึ่งเจ้าโดสองไปเจ้าหนึ่งหนึ่งปาดดีโดนเกี่ยวล้นดีไม่ดีออกนะครับ ผมผมต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมผมขอมาอยู่มุมนี้นะฮะมาปะยังมาไกลๆกัน
โอเคครับผม
หัวเปียกครับ <laughs> ปล่อยเอ้ย นำมาดีๆเอ้าโดนเกี่ยวเจ้าโด้ฮะเจ้าหนึ่งนี่นะครับโอ้โหไปแล้วครับแต้มตอนนี้ทีมงานผู้สร้าง
ลูกนี้ถือว่าต่อสองหนึ่งคู่นี้ครับ
อ่าทักทายเจ้าทุยนะช่วงนี้ไม่เห็นเจ้าทุยนะนะทุยไปแอบเที่ยวอยู่ไหนไม่รู้นะครับ
โอ้โห
มาแล้วยกมาเจ้าดีมเตะเบิร์ดอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ครับ
โอ้โหนี่
อันตรายแล้วครับ
ความละเอียดของเกมไปแล้วครับทางฝั่งเจ้าดรีมสอสะพานแพงหรือดรีมกาฬสินธุ์นะฮะสกอร์เก้าต่อหกครับตัดยอดสวยงามพี่โอได้แล้วเจ้าดรีมลูกนี้ไม่พลาดครับผม
ใช่ครับผม นี้ทั้งงัด
แอดมินด้วยออยร้อยเอ็ดชนะบ่ครับออยร้อยเอ็ดเอ่อเดี๋ยวแต่เกิบครับ <laughs> จะมาหาแซวจะขวางออยเอ้ย ครับเลยตี อยากให้ท่านผู้ชมว่าให้ชมนะฮะแต่เจ้าดีมเขาเตะหนักสกอร์เก้าต่อหกครับโดตัดยอดอีกแล้วน้ำหนักดีเหลือเกินฮะเกมเสิร์ฟยกมาเจ้าดีม
นี้แหละครับ
พลาดอีกแล้วครับเจ้าดีมนะฮะ
คือพละกำลังที่ใช้ตั้งแต่ตอนต้นเกมก็
คือใช้ไปเยอะมาก
ใช่ครับก็น่าจะก็น่าจะมีผลนะผมว่า
หมดก๊อก หมดก๊อกไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเกมเตะของทางฝั่งเจ้าดีมนะ สกอร์สิบต่อหกครับเจ้าโดเสิร์ฟหน้าสะหน้าขวาดีฮะ มาดูเจ้า ดีมเตะลูกนี้เตะดี ตอนนี้เกมยกของพี่โอก็ยกร้อยจุดหรือเปล่า
ก็ ครับ
<laughs> ส่วนทางฝั่งเจ้าโดนี่ไม่ต้องพูดถึงสกอร์หกต่อสิบครับพี่โอเสิร์ฟโยงหลังมาเจ้าหนึ่งเปิดดีโดยกนี่ฮะไม่เพี้ยนแน่นอนนะเกมทำของเจ้าหนึ่งไม่ราบก็
ยังถือว่า
ความชัวร์อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสิบต่อหกครับ โอมีเซ เจ้าดีมทำไงดีมหยอดมาโดนเกี่ยวแล้วสิครับแบบนี้โอกาสของหนึ่งไมยะราบเกี่ยวล้นกันมาก็ไม่มีผลนะฮะ หนีแต้มไปแล้วนะครับผู้สร้างสิบเอ็ดต่อหกโอ้โหมาขาดลอยช่วงท้ายๆแล้วนะให้แค่ตีเสมอเท่านั้นนะครับสิบเอ็ดต่อหกครับ
ลูกนี้
พี่โอฮะ ความหนักของเจ้าดีม ยังเอาอยู่ครับสกอร์นี้ยังล็อกไว้ได้นะฮะ หกต่อสิบเอ็ดครับดูว่าสะพานแพงจะกลับเข้าสู่เกมได้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าคู่สร้างนี่ ไม่น่าจะผ่อนเกมแล้วนะป๋านะต้องการที่จะ
ใช่ครับผม ปิดแมตช์
ปิดแมตช์หรือปิดเกม ไปเลย ไม่มีราคาละ เสิร์ฟดีครับยังอยู่นะมาโอ้ย
สายหุ้นก็เงียบแล้วครับ
เจ้าดีมเจ้าดีมฟาวไหม ตะก็ฟาวนะนี่นะฮะเจ้าดีมมาหลุดโอ้บทจะหลุดหลุดยาวเลยนะ ขึ้นแท่นไปแล้วเรียบร้อยนะสำหรับผู้สร้างอลูมิเนียมนะไปยืนรอที่สิบสองต่อหก ขาดลอยเลยครับตะกร้อ อ่าแล้วก็มาบ่นนะฮะเทพ <laughs> สิบสองต่อหกหยอกหยอกนะฮะหยอกหยอกหน้าซ้ายลูกนี้พี่โอยังอยู่เจ้าดีม ยังล็อกไว้ได้ยังไม่ให้เกมนะ ยังไม่เกมนะฮะแต่ก็กลับไปดูเกมเสิร์ฟของทางฝั่งสะพานแพงโดยพี่โอ หกต่อสิบสอง ดูว่าจะขยับแต้มได้ไม่ได้เจ้าหนึ่งไม่น่าจะปล่อยแล้วแหละฮะนี่นะฮะเล่นไม่ต้องใช้แรงพละกำลังอะไรเลยเล่นง่ายๆฮะแล้วก็แต้มเดียวเกมนะฮะ match point สิบสองต่อหกครับโดตัดยอดไม่ข้ามครับ
น่าจะแถวพระประแดงแถวเอ่อ
หน้าขวาหนึ่งไม่หลง โดยกใช้ได้ ไม่บิดไม่เพี้ยนแม้แต่น้อยโดยกวันนี้ โดบอกอ่ะ โดเสิร์ฟวัดไปฮะยังได้มาแล้วครับเจ้าดรีม แพ้ภัยตัวเองครับสำหรับเจ้าดรีมค่ายสอสะพานแพง
ดังที่วิเคราะห์ไว้เลยครับผม
อืมเหมือนที่วิเคราะห์ไว้ฮะความผิดพลาดอยู่ที่เจ้าดรีมล้วนๆเลยนะก็พ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์สิบ สาม สิบสามต่อหกขาดลอยนะขาดลอยเลยนะท่านผู้ชมต้องกราบขออภัยและขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อสายเถื่อนนะฮะ
ใช่ใช่ครับผม ขาดเลย
สายเถื่อนไฮไลท์นะครับผม เดี๋ยวคู่ต่อไปใครจะลงสนามฝากติดตามเพจไว้ด้วยแอดมินจะพยายามทำการไลฟ์สดให้รับชมนะฮะวันนี้ยิงยาวกันที่เพจตะกร้อสายเถื่อนและอาจจะมีบางคู่ที่ไปถ่ายทางอ่า ยูทูบ ต้องรอติดตาม